ครับสวัสดีครับผมครับแอดมินตุ้ยนะครับกลุ่มสปาฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็ ช่องสปาฟิชชิ่ง Channel นะครับ วันนี้ไปหาตกปลาเรื่อยเปื่อยครับผมงานไม่มีครับมากับนี่ครับแอดมินออสนะครับผม ครับแล้วก็นี่ท่านประธานนะครับ ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับ แอดมินหนึ่งครับผม มาหาปลาไม่มีอะไรทำนะว่างงานจัดก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้อะไรไปบ้างวันนี้ตกทุกอย่างนะครับหญิงเหยิงแล้วก็ตกนะโอเค เดี๋ยวไปเจอ <laughs> กันหน้างานครับผม หมายแรกกัน ไม่กัดครับ โอ้โหดิน กูเละเทะอีกแล้ววันนี้ ผมเจอคอกนะ เราค่อยไป ครับ ไม่เอาไม่ชอบปลาคอก
อะไรนะ นี่จะมาธรรมะตรงนี้เราก็แบบว่า โถนี่ ได้เลย
เนี่ยออสได้แล้ว
ตายเลยอ่ะ
ตายไหม
ตายคอหักดิ
น็อกไปแล้วมั้ง
ตาย
น็อกเลย วัดแล้วมันเป็นฟาดกับ นี่
ใช่ต้นไอตัวมัน
นะครับ
ไปฟาด
โอเคต่อ นะครับเหยื่อตัวใหม่นะครับยังไม่มีชื่อนะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับ ทำสำหรับ ทำปงชอนปอกอะไรอย่างเงี้ย โอเค เห็นตัวไหลเพียบเลย โอ้ยเชี่ย อุ้ยครับครับ ก็กูเห็นแล้ว โอ้โหแม่งแย่งกูเลยไง อี เหี้ย ทำเหี้ยอะไรขึ้นนู่นแล้ว โอ้โหโดนแล้ว โอ้โห มันออกมาแล้วเนี่ย บอกให้ส่งนิดนึง
ที่ตัวนั้นน่ะไม่ออก
นี่กูก็ตื้ออยู่เนี่ย มันน่าจะออกมาอะไรวะกูกัดเอง
ตัวอยู่เนี่ย นั้นน่ะ
ไม่โดนไอสัตว์เอ้ย กัดกูนี่หว่า
พ่อ
ตามไปนู่น โอเคเอาอย่าจับสายเอาอย่าจับสายขี้ปากขี้ปากเฮ้ยขี้ปากเฮ้ย ยึดแค่
เดี๋ยวก็ดูสิ ใส่ส้ม
ไอ้หนึ่งเหยียบสาย แค่ โอ้ปลาช่อนครับพี่น้อง โอ้โหปลาช่อนนะ
ไม่เห็นมัน ได้รู้ไหม เราก็ขี่มันเนี่ย ขี้มัน
เดี๋ยวสิ
เอาไปข้างข้างข้าง ปวดมาก เอาไหม
โทฟี่ของปีครับพี่น้อง
ที่แข้งแบบนี้เลยกู ขอบแข้งขอบกับนี่ ตัวตาสายนิดนึง
หนึ่งนะหนึ่งโชว์ป้าหน่อย ได้แล้วการหายที่แล้ว โอเค รอเอาจนได้ครับผม เอาจนได้ครับ เจ็ดเด้อ กบยางตัวใหม่ครับรุ่นใหม่ครับกบยางรุ่นใหม่นะครับผม ดูยังไม่มีชื่อนะครับเดี๋ยวเอาค่อยออกตัวใหม่นะครับผม อันนี้ เล็กใหญ่โดนหมดแล้ววันนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับทริป วันว่างๆนะครับหาปลานะครับก็มีแต่ปลาช่อนนะครับวันนี้ เอามา ทดลองเหยื่อตัวใหม่เทสเหยื่อตัวใหม่ด้วยนะครับก็ถือว่าผ่านนะก็ได้ยักษ์มาตัวนึงครับก็ปลาก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ละเกะละกะตัวใหญ่อยู่นู่นนะครับตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับผม ละเกะละกะเอาไปหมดนะครับ ดูความยาวมัน ดูครับโอ้โหแม่งสุดยอดมีสองอ่ะนี่ นะครับ ดูครับดู โอเคนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าไปไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวโทรศัพท์มา รอบหน้าไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยวโอ้ย ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ รอบหน้าไปไหนนะครับผมจะพยายามทำคลิปให้นะครับผมช่วงนี้นะ โอเค อย่าลืมติดตามครับช่องเสือฟัด Fishing Channel นะครับ และกลุ่มเสือฟัด Fishing อันดามันกระบี่นะครับ เข้าไป add เข้าไปในกลุ่มได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็ลาก่อนนะครับผม เอ็มน้อยว่าไงนะครับ บ๊ายบายนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ